ว้าว
ประมาณนี้
แสบตาเลยตัวเอง ตัวเองแสบตา
เอ๊ะ ระวังเด้ออันนี้ชินแล้วนะ ก็ถ้าเกิดมันแสบเราก็ปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาเลย
ไอ้ ทำไมอ่ะ
จะปิดมันทำไมก็ต้องให้มันไหลออกมาเลย
โอเคปล่อยให้น้ำตามันไหลออกมา ปล่อยให้ไหล ไป
ก็มีแสบบ้าง
ช่วงที่เอาลงกระทะมันจะแสบตาเนาะ เจียวตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
7 โมง
ว้าว
มันก็ต้องเจียวไปด้วยบดไปด้วย
ทั้งวันไหมวันนี้
ฮะ
ทั้งวันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
โอ้ยแสบตา
เราก็ทำอย่างอื่นต่อ เราต้องไม่อยู่ตรงลมพัดไปเราก็ต้องหนีลม
กระเทียมเจียวค่ะ ใช้เวลา เจียวนานไหม
ประมาณกระทะหนึ่งก็ครึ่งชั่วโมง
กระทะหนึ่งครึ่งชั่วโมง หอมมากเลย
เจียวทีละ3 โล
เจียวทีละ3 โล
แต่รวมๆในกล่องแล้วก็40 กว่าโลแล้ว
โอ้ หอมมากเลยฮะ อันนี้สับหรือว่าบด
บดนี่ไงเครื่องบด
อ๋อ มีเครื่องบดด้วย
เครื่องบดใหญ่มันดัง เครื่องบดเล็ก
หอมมากเลย มันออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะ หอม
นั่นแหละเรียงเลย
เจียวเสร็จแล้ว เจียวเสร็จแล้วก็ ว้าว วางน้ำมันกระเด็นนะ หอมมาก นึกถึงก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
ไป
ก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างงี้เนาะ กระป๋องนี้ถ้าเต็มจะได้45 โลเนาะ
ใช่
อุ้ยหอมมากเลย
ต้องคนก่อนมันจะได้นี่
หอมสุดๆ แล้วเราก็ไปจุเป็นถุงถุงละกิโลเนาะ
ถุงละครึ่ง
ถุงละครึ่งโล
โล ถุงละกิโลไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีคนซื้อ
ไม่มีคนซื้อมันตกครึ่งกิโลกี่บาทคะ
มัน เยอะไป น่าจะ100 กว่าบาท
ว้าว แพงเหมือนกันเนาะ
หรือว่าเท่าไหร่ไม่รู้น่าจะถึง ไม่เคยถามเขา
เวลาระบดทั้งเปลือกเนาะ
เตา
โอ้มันจะหอมตรงเปลือกนี่แหละ โอ้ ดู
เราไม่เคยถามเขาว่ากี่บาท มีหน้าที่
คั่วอย่างเดียว
จัดให้
เก่งจังเลยเนี่ยมือแข็งแรงมากเลยนะเนี่ย
เตรียมของให้
ว้าว
ก็
หอมมาก หอมสุดๆเลยอ่ะ แสบตาแสบตา
ต้องคนก่อน ถ้าไม่คนนี่ไหม้ทันทีเลยนะเพราะมันร้อนจัด
เนาะ มันเอามาเทใส่กระป๋องมันก็ยังจะไหม้เหรอคะ
มันไม่เหมือนน้ำเนาะน้ำมันมันยังอมความร้อนไว้อยู่
เหลือง เจียวได้แบบ เหลืองพอดีมากเลยเนาะ ใครนะใครนะเนี่ยใครนะเนี่ยไม่ได้เจอกันนาน หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มโอ้ยหอมแก้มโอ้ยหอมแก้ม หอมแก้ม เหมือนแบมบี้เลยค่ะพี่ฝน ดูสิกางเกงเราเปื้อนหมดเลย คิดถึงกันไหมไม่ได้เจอกันตั้งนาน คิดถึงกันไหมคิดถึงกันไหมโอ้ยคิดถึงครับ คิดถึงครับคิดถึงเหรอคิดถึงคิดถึงคิดถึง โอ้ยคิดถึงคิดถึง คิดถึงใคร คิดถึงใครเอ่ย ติดเจอเลยเนี่ยเจอต้องวิ่งมาหาใช่ไหม วิ่งมาหากันใช่ไหม